ต้นควรจะกิ่งแรกควรจะมีความสูงสัก 50 ถึง 60 เซนติเมตรนะครับอันนี้ก็จะเห็นว่าอันนี้กิ่งนี้อาจจะเตี้ยเกินไปแต่ถามว่าแขวนลูกได้ไหมแขวนลูกได้ครับอาจจะอยู่ระนาบนั้นก็ได้
แขวนลูกสักปีหนึ่งก่อนปี2 ปีก่อนค่อยตัด
ใช่สักปีหนึ่งก่อนค่อยจัดการออกไปนะครับส่วนอีกลักษณะกิ่งอีกกิ่งหนึ่งเนี่ยกิ่งนี้นะครับกิ่งนี้ถือว่าเป็นการแพ้คัดออกเป็นถือว่าเป็นกิ่งเทียมเขาบุ๋มลงไปแล้วแล้วก็จริงๆแล้วเขาสู้ไม่ได้แล้ว เราสามารถที่จะตัดออกได้เลยนะครับหลักๆที่พวกเราอยากจะรู้นี่อาจารย์ไรจับอยู่เนี่ยนะครับจากต้นออกมาเขาเรียกว่ากิ่งหลัก
ค่ะ
นะครับอันที่ออกจากระนาบอันต่อมาเนี่ยเขาเรียกว่ากิ่งรอง
กิ่งรอง
เมื่อไหร่ก็ตามที่มีกิ่งออกจากกิ่งรองเราจึงจะเรียกว่ากิ่งแขนงอาจารย์อุไรลองชี้ดูสักอันนึงอยู่ปลายๆนั่นนะลักษณะงั้นพวกนี้กิ่งแขนง
อย่างเงี้ยกิ่งแขนง
นะครับโอเคส่วน กิ่งลักษณะมุมกว้างเราก็จะเห็นว่ากิ่งหลายกิ่งเป็นลักษณะกิ่งมุมกว้าง กิ่งมุมแคบต้นนี้อาจจะไม่ชัดเจนนักเดี๋ยวเราไปดูอีกทีว่ากิ่งมุมแคบเนี่ย
มีต้นไหนชัดเจนกว่านี้
มีต้นไหนชัดเจนจะให้พวกเราดูส่วนจำนวนกิ่งที่เราขึ้นไปเพื่อไว้ลูกปกติแล้วทุเรียนนักกล้ามนะครับจะ ไว้กิ่งอยู่ประมาณ13ไม่เกิน15กิ่งก็คิดว่าจะมากพอแล้วเมื่อเขาอายุมากที่สุดแล้วคืออายุประมาณสัก
ใช่ประมาณนั้น
7-8 ปีขึ้นไปถือว่านั่นคือโตเต็มที่แล้วนะครับก็จะเหลือกิ่งประมาณนั้น เรามาเรียนรู้กันเรื่องของการควบคุมทรงพุ่มของทุเรียนเพื่อควบคุมให้ได้ทรงที่เราต้องการก็เรียกว่าทุเรียนนักกล้าม เรามาดู การควบคุมทุเรียนตั้งแต่เขายังเล็กนะครับทุเรียนต้นนี้ก็ประมาณสัก8 เดือน 7-8 เดือนเขาเรียกว่าเฝ้าหลุมมา 7-8 เดือนแต่นี้ โครงสร้างลำต้นเขาโตแล้วจะเห็นว่าข้างล่างเนี่ยนะครับผมตัดไปแล้วกิ่งหนึ่งเพื่อ ความสูงที่ขึ้นจากพื้นดินแค่เตี้ยเกินไปนะครับกิ่งพวกนี้ที่ชี้ลงเราก็จะควบคุมออกนะครับก่อนอื่นถ้าเรามาดูข้างในนี่นะครับระนาบอย่างเงี้ย ยอดตรงนี้เป็นกิ่งนำขึ้นไปแล้วปรากฏว่ามันมีกิ่งที่เป็นกิ่งที่จะแซงเป็นกิ่งนำไปได้นะครับอันนี้วิธีการก็คือเราจะควบคุมมันไว้แต่ก่อนอื่นผมจะดูให้ตัดระยางมันออกก่อนอันนี้ก็ไม่ประโยชน์ อันนี้ก็ไม่ประโยชน์นะครับเห็นนะครับเราควบคุมไว้สักนิดหนึ่งแล้ว
มันมาในทิศทางเดียวกับกิ่งเนี้ย
มันมาที่ทางเดียวกันกับกิ่งนี้ถูกต้องและอันนี้ทีนี้ถ้าเราอยากให้เขาบานออกทางที่นี้และเพื่อไม่ให้เขาโตขึ้นมาแซงกิ่งนี้นะครับเราก็ตัดตรงนี้เห็นไหมครับ
แข่งกิ่งนำ ค่ะ
เพื่อให้เขาตัดออกไปตรงนี้แล้วกิ่งนี้ล่ะกิ่งนี้ก็เหมือนกันถ้างั้นเขาก็จะอมขึ้นไปตรงนี้นะครับแล้วก็ตัดตรงนี้ซะนะครับเนี่ยได้เลยนะครับแล้วโอเคตัดอันนี้อาจจะต่ำไปโอ้ตรงนี้พอดีครับเนี่ยนะครับก็ควบคุมไว้ตั้งแต่แรกนะครับกิ่งที่ไปทางนี้ก็ถือว่าบังร่มเงากับกิ่งนั้นก็ตัดออกได้นะครับกิ่งที่เข้าในทรงพุ่มทั้งหมดนะ ถามว่ากิ่งพวกนี้ถามว่ามันยังใกล้กันอยู่ไหมใกล้กันนะครับแต่ถ้าเราไป ควบคุมไม่ได้แต่แรกนะครับ มันก็จะไม่เหลือกิ่งเลยนะครับเพราะฉะนั้นเรายังต้องเก็บไว้แล้วมาตัดแต่งออกในภายหลังนะครับ
เรียกว่าแพ้คัดออกภายหลัง
ใช่ใช่ แพ้คัดออกภายหลัง
ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องตัดให้ได้รูปทรงเลยตั้งแต่แรกสำหรับทุเรียนขนาดเล็กนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วถ้าเรามาดูยอดนี้ถ้าเราเห็นว่าโอ้โหมันจะกลายเป็นกิ่งนำเราสามารถคลิปได้ครับคลิปได้เพื่อที่จะตัดการเติบโตให้แสงต้นนี้ให้ตรงนี้นำไปก่อนอย่าลืมนะครับทุเรียนก่อนการ ที่จะบอกว่า5ปีเนี่ยเราจะต้อง เหลือกิ่งนำไว้เพียงกิ่งเดียวในเบื้องต้นนะครับอันนี้คือการดูแลทุเรียนต้นเล็ก ตอนนี้เป็นทุเรียนอายุประมาณ3ปี เราจะมาดู
2 ปีกว่าประมาณนะ
2 ปีกว่ามาควบคุมทิศทางกิ่ง
นกกระจิบอะไรสักอย่าง
ใช่ใบเล็กๆนี้นะครับเราจะเห็นว่าทุเรียนกิ่งนี้นะครับที่มันมาทิศทางนี้มันแอนออกมาได้อย่างไรโดยไม่ต้องมีอะไรมาแขวนเลยมันแอนออกเพราะเราไปตัด ยอดมันตรงนี้แล้วพอมันมาตรงนี้มันก็อมไปตรงนี้อีกเราก็ตัดตรงนี้มันก็ไปทิศทางนี้อีกนะครับ
เรียกว่ามันห่อต้นจนเกินไป
ใช่มันห่อต้นถูกต้องครับ
ค่ะ
อันนี้เราจะเห็นชัดเจนว่ามันมาทิศทางนี้ทางเดียวแล้วผมก็ตัดแต่งละตอนนี้ตอนตัดแต่งตอนมันยังเล็กนะครับแต่เราดูแล้วว่าทิศทางที่ผมอยู่เนี่ยมันไม่มีกิ่งเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะให้มาทิศทางนี้เราจะตัดที่ตรงนี้เห็นไหมครับถ้าผมตัดตรงนี้พวกเราจะเห็นเลยที่ว่า มันจะเป็นบานออกเกษตรกรกล้าตัดไหมมันมาทิศทางนี้แล้วเนี่ยนะครับชัดเจนมาก
คือพูดง่ายควบคุมทรงพุ่มให้ไปตามทิศทางที่มันว่าง
ที่เราต้องการใช่ใช่ใช่และถ้ามองดูกิ่งนี้ถัดมาเนี่ยนะครับเราจะเห็นชัดเจนว่ากิ่งเนี้ยนะครับที่เราเห็นเนี่ยมันมาแอนมาตรงนี้แล้วถ้าเราอยากให้มันบานออกกว่านี้เราก็ตัดตรงนี้ได้แต่ถ้าบอกว่าไม่เราพอใจที่ตรงนี้แล้วกิ่งนี้ก็จะห่อต้นขึ้นไปใหม่แล้วก็ตัดตรงนี้ออกได้เห็นไหมครับเนี่ยก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้แล้วกิ่งนี้ก็จะบานออก เพราะว่าทุเรียนพันธุ์นี้เนี่ยจะค่อนข้างจะมีลักษณะห่อต้นส่วน กิ่งนี้ ถ้าเรามาสังเกตนะครับมีรอยบุ๋มเราถือว่าเป็นกิ่งเทียมมันเหมือนแพ้คัดออกแล้วนะครับไม่สู้แล้วเราก็ตัดออกแค่นี้ เนี่ยครับเรียบร้อยในขณะเดียวกันกิ่งนี้ที่พวกเราเห็นเนี่ยเฮ้ยอาจารย์ผมคิดว่ามันยังห่อเกินไปผมอยากได้มันแอนไปมากกว่านี้ได้ไหมก็ได้สามารถตัดตรงนี้ก็ได้มันก็จะแอนออกไปมากกว่านี้ลองดูนะครับว่ามันจะสวยงามไหมถ้าเราตัดออกเห็นไหมครับ นี่คือลักษณะของการตัดละควบคุมละนะ โอเคนี่คือลักษณะทิศทางที่เราต้องการอันนี้คือทิศทางมานี่แล้วเราอยากให้ทิศทางเข้าไปทางนี้นะครับส่วนอันนี้ก็เป็นการตัดแต่งแล้วเหมือนกันนะครับถ้าคิดว่าห่อต้นเราค่อยตัดแต่งยอดเข้าอีกทีว่าเฮ้ยดูตรงนี้แล้วเนี่ยมันห่อต้นขึ้นไปแล้วตัดแค่ตรงนี้ก็ได้ครับ เห็นไหมครับนี่เป็นการควบคุมทิศทางกิ่งละชัดเจนมาก แล้วถามว่าอาจารย์แล้วนี่มันใกล้กันขนาดนี้ไม่เอาไว้หรอ ในที่สุดต้องเอาออก แต่ณขณะนี้มันมีใบอยู่ถามว่าจะเอาใบไหนกิ่งไหนออกอาจจะต้องตัดตรงนี้ระยะยาว นะครับแล้ว เก็บอันนี้ไว้สำหรับแขวนลูก กิ่งนี้ล่ะ ก็ปีหน้าน่าจะแขวนลูกได้ถ้าอาจารย์ไรยอมไว้ลูก
โอ้อย่าเพิ่งเลย
<laughs> เราจะมาดูการควบคุมความสูงนะครับแต่ก่อนอื่นเราขึ้นไปตรงนี้เราผ่านเส้นทางนี้แล้วเมื่อกี้เราบอกว่าทุเรียนต้นนี้มันห่อต้นค่อนข้างจะมากนี่มันก็ห่อต้นอีกแล้วเราเห็นว่าผม
โดยลักษณะพันธุ์มันนะ
ใช่เป็นลักษณะพันธุ์ของเขาจะเห็นว่าถ้าซูมเข้ามาตรงนี้เอ้ยอาจารย์ก็ตัดไปแล้วนี่แต่นี่ก็ยังถือว่าห่อต้นมากเกินไปเราต้องตัดตรงนี้อีกครั้งเห็นไหมครับเนี่ยเขาก็จะบานออกละถ้าถามว่าทิศทางนี้ล่ะทิศทางนี้ก็จะห่อต้นมากเกินไปละก็ตัดออก นะครับเนี่ยเราจะเห็นว่าชัดเจนอันนี้เหมือนกันอันนี้ก็เผื่อห่อต้นก็สามารถตัดตรงนี้ออกได้เห็นไหมครับ
พูดง่ายตัดกิ่งที่มันเป็นกิ่งเหมือนกระโดงอ่ะ
ใช่ ใช่นี่เหมือนกิ่งกระโดงใช่ไหมครับเนี่ยเราตัดกิ่งเนี้ย
คือ
เพื่อให้เขาไปทิศทางนี้เห็นชัดเจนไหมครับอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็ห่อต้นก็ถ้าตัดตรงนี้เขาก็จะไปทิศทางนี้แต่คิดว่านี่มันต่ำไปผมตัดตรงนี้โอเคคราวนี้ผมก็ตัดอีกครั้งหนึ่ง
ขยง
นี่ที่ตรงนี้ความสูงประมาณนี้ ได้ขนาดนี้นะครับ สำหรับทุเรียน3 ปีเกือบจะ 100% แล้วครับควบคุมทิศทางทุกอย่างแล้ว เดี๋ยววันนี้ผมจะขึ้นไปเพื่อควบคุมความสูงให้ดูแล้วก็ตัดยอดให้ดูนะครับว่าเราตัดอย่างไรมีกิ่งระยางอย่างไร อันนี้เราจะมาควบคุมความสูงบันไดนี้นะครับมีความสูงอยู่4 เมตรพอดีพอดีเพราะเราจะตัดที่ความสูงประมาณ4 เมตรหลังจากนั้นนะครับเราค่อยมาว่ากันอีกทีว่าเราจะปล่อยให้มันขึ้นเป็นระนาบอย่างไรบ้างนะครับอันนี้ความสูง ที่ต้องตัดด้วยคำที่เขาเป็นกิ่งใหญ่ก็ขอใช้กรรไกร ไร้สายกันแล้วกันนะครับ ซึ่งไม่แน่ใจเกษตรกรบางคนก็ ไม่กล้าที่จะตัดแต่งเลยนะครับระนาบขนาดนี้
ความสูงเบอร์นี้ว่างั้นเถอะ
คิดดูสิ ลงไปแล้ว ปึ๊บ <laughs> ต้องมา ดึงลง ครับนี่คือความสูงที่เราได้แล้ว และกิ่งนี้ในสุดก็จะเป็นกิ่งนำหลายกิ่งขึ้นไปมีหลายยอดเป็นทุเรียนหลายยอดนะครับ
เนี่ยค่ะที่ตัดลงมาดูความอ้วนของกิ่งมันเนี่ยไม่ธรรมดาเลยแล้วดูสินี่ขนาดตัดยอดไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ นี่ก็คือเอาลงมาแบบตะกี้นี่เอง ใหญ่เบอร์นี้เกษตรกรยากมากที่จะทำใจค่ะ
ครับเห็นไหมครับพอได้ไหมครับหลังการตัดแต่งเรียบร้อยแล้วทรงพุ่มเรียบร้อยเลยนะครับ
ค่ะ
ซึ่ง
แสงก็เข้าเต็มที่แล้ว
ครับระยางเข้าเต็มที่แล้วก็ดูสิครับกิ่งข้างล่างที่เราตัดลงมากกว่ากิ่งที่เหลืออยู่ข้างบนอีกอันนี้คือเตรียมต้นเรียบร้อยแล้วครับ